วันนี้มา test Conquest 100ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ชุดใหม่ของบีเขาครับ กับคัน Phoenix Recon นะครับ โอ้โหโดนแล้ว ย้ำหน่อย นั่นแหละ เรียบร้อย จากไป
ร้อยเลย
แรงดีนะ กระโดดกัน ทับปลาเล็ก สู้ไหมเถียงไหมเถียงไหมไม่เถียงอีกแล้ว เคลียร์เคลียร์
เราหาไปไหนแล้ว
โอ้ ที่ชาร์จเมื่อกี้ของคนนี้นะครับ โอ้โห ต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย ด้ามมันจะสั้นนะ ตัวนี้มีเถียงหน่อยๆนะ โย่ อ้วนๆ มาแล้วครับโอ้โห เก็บ ปลาปลดเหยื่อให้อัตโนมัติ กี่ครั้งนะครับวันนี้ <laughs> เฮีย
คันแม่งก็สั้น